สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ พูดถึงไข่มุกเนี่ยนะคะ ไข่มุกนั้นคือราชินีของอัญมณีที่ผู้หญิงเราทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี นอกจากไข่มุกจะเป็นเครื่องประดับที่สวยงามแล้ว ภายในของไข่มุกก็มีคุณค่าไม่แพ้กันนะคะ ทุกวันนี้เรารู้จักว่าไข่มุกนั้นมีแร่ธาตุและกรดอะมิโนที่มีคุณค่าสูงต่อร่างกายและผิวพรรณ แต่ด้วยการที่ไข่มุกนั้นเป็นของที่หายากและราคาก็สูง ไข่มุกก็เลยยังไม่เป็นที่รู้จักกันนะคะ รู้จักกันเพียงแค่วงจำกัดเท่านั้น แต่วันนี้รูปโฉมของการรับประทานไข่มุกนั้นได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงค่ะคุณผู้ชม ในประเทศจีนนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาสามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ สกัดไข่มุกออกมามากมายให้เป็นของเหลวได้ทำให้สามารถดื่มได้ง่าย แล้วก็ร่างกายก็สามารถดูดซึมแร่ธาตุได้อย่างเต็มที่ เป็นการผลิตไข่มุกน้ำสกัดที่เดียวในโลกเท่านั้นนะคะ
ไข่มุกมีคุณค่าต่างจากอัญมณีอื่นๆ เพราะอัญมณีทุกชนิดเกิดขึ้นจากหินแร่ และไม่มีอัญมณีชนิดใดเลยที่เกิดขึ้นจากสัตว์นอกจากไข่มุก เม็ดไข่มุกนั้นเกิดจากเมื่อเวลาที่หอยมุกเกิดอาการระคายเคือง จึงปล่อยน้ำเมือกออกมา น้ำเมือกนี้เองที่จะค่อยๆแข็งขึ้นเป็นชั้นๆ เรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนต ชนิดอะโรโกไนต์ซึ่งแต่ละชั้นจะผนึกติดกันด้วยโปรตีน คอนชิโอลิน และทำให้เกิดความแวววาวสวยงาม ไข่มุกนอกจากเป็นเครื่องประดับที่สวยงามแล้ว ยังจัดเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่อยู่ในตำราหลวงของจีน จากใบบันทึกประวัติศาสตร์จีนกล่าวไว้ว่า พระนางซูสีไทเฮาทรงเสาะหาอาหารทิพย์ทั่วแผ่นดินจีน เพียงเพื่อมีสิริโฉมงดงามเป็นอมตะนิรันดร์ และหนึ่งในอาหารทิพย์เหล่านี้คือไข่มุกนั่นเอง ในอดีตวิธีการชงนั้นจะนำผงไข่มุก1ช้อนชา ผสมในน้ำ1แก้ว คนให้เข้ากันแล้วจึงดื่ม แต่ทว่าวิธีนี้กลับมีผลข้างเคียงคือทำให้มีตะกอนตกค้างในร่างกาย และส่งผลเสียโดยตรงต่อระบบไต แต่ในปัจจุบันด้วยวิวัฒนาการล่าสุดในประเทศจีน สามารถนำไข่มุกมาสกัด เป็นไข่มุกน้ำที่อยู่ในสภาพของเหลว ภายใต้ชื่อ จงหัวโตเป่า ด้วยกระบวนการไฮโดรไลเซตที่ทันสมัยทำให้ได้คุณค่าไข่มุก 100% ไม่มีการสูญเสียใดๆ และสามารถส่งต่อให้ตัวแทนจำหน่ายกว่า 500 ร้านค้าในประเทศจีน และยังส่งออกไปอีกกว่า 20 ประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยของเราอีกด้วย สำหรับผลิตภัณฑ์จงหัวโตเป่าของเรานั้น ผลิตจากโรงงานไข่มุกน้ำสกัดแห่งเดียวในโลก ภายใต้การควบคุมจากบริษัทเจียงจูโตเป่าเฮลฟู้ดเมดิซีนจำกัด โรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอลั่วหยาง ทางตอนใต้ของนครเซี่ยงไฮ้ ซึ่งมีพื้นที่กว่า 40,000 ตารางเมตร ภายในมีการสร้างบ่อเพาะเลี้ยงหอยมุกที่มีสภาวะแวดล้อมเหมาะสมมากที่สุด จนทำให้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่เพาะพันธุ์ไข่มุกที่ดีที่สุด และใหญ่ที่สุดในประเทศจีน สามารถผลิตไข่มุกได้ปีละมากกว่า 30,000 กิโลกรัม กระบวนการผลิตเริ่มด้วยการคัดเลือกไข่มุกน้ำจืดที่สะอาดได้มาตรฐาน หลังจากนั้นบดไข่มุกด้วยเครื่องที่ผลิตขึ้นโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถบดให้ได้ผงคล้ายแป้ง แต่ละเอียดกว่าถึง 2,500 เท่า หลังจากนั้นเข้าขั้นตอนสำคัญคือ เข้าเครื่องไฮโดรไลเซตกลั่นในระบบสูญญากาศที่อุณหภูมิที่เหมาะสมนาน 48 ชั่วโมง ซึ่งจะทำให้ไข่มุกผงละลายเป็นของเหลว หลังจากนั้นเพิ่มคุณค่าด้วยน้ำโสม เจียวกูหลัน สมุนไพรเกาเหวย และสูตรผสมโสมอเมริกัน หรือโสมเอียซิม ซึ่งขั้นตอนการผลิตทั้งหมดได้ผ่านมาตรฐานการผลิต GMP และ Certificate of FDA Clearance ซึ่งเป็นใบอนุญาตสามารถจำหน่ายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีสถาบัน Chinese Herbal Medicine รับรองความปลอดภัยอีกด้วย คุณค่าของไข่มุกได้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก โดยเฉพาะการเป็นอาหารเพื่อบำรุงผิวพรรณ เนื่องจากมีสาร SOD หรือ Superoxide Dismutase เป็นเอนไซม์ที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อกำจัดอนุมูลอิสระ อีกทั้งด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้มากกว่า 90% ใน 1 ขวด จากการสกัดจะเทียบเท่ากับการรับประทานไข่มุกจำนวนหลายร้อยเม็ด ซึ่งผลที่ได้ทำให้ร่างกายรับแร่ธาตุและอะมิโนโปรตีนจากไข่มุกอย่างเต็มที่ทำให้ร่างกายสดชื่น หลับได้ลึกและผิวหน้าเปล่งปลั่งสดใส ฝ้าและกระจางลง ทั้งชะลอริ้วรอยก่อนวัย แต่ทั้งหมดยังไม่สำคัญเท่าเบื้องหลังความสำเร็จนี้ ยังมีคนไทยเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วย ภายใต้ชื่อบริษัท SD Standard ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย มีสำนักงานตั้งอยู่ที่อาคารสินสาทรทาวเวอร์ ซึ่งถือว่าเป็นย่านธุรกิจใจกลางเมืองที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และภายใต้การบริหารงานอย่างมืออาชีพของทีมงาน ผู้มากด้วยความสามารถและประสบการณ์กว่า 20 ปี มีสมาชิกในเครือข่ายจำนวนมาก